ตุ๋ยอะเอ้า ส้มมาว่ะ โอเคตั้งแต่แรกผมลามสลันเลยส้มแม่งมานะเต็มหน้านี่คือ feature หรอ เปิดเทอร์โบแล้วแม่งมองไม่ทันอ่ะ แล้วมันแม่ง ทำไมเข้าโกโลโกโซแล้วเนี่ยเฮ้ยมาแล้วอ่างเปามาแล้วโอ้โหตัวใหญ่ด้วย หาแล้วเฮ้ย700 700คูณ10 7,000ดิ มาว่ะ นาที 7,000กับ super mega win นะ โอเคครับผมก็กราบสวัสดีมิตรรักนักสุ่มสล็อตทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาหวด spin นะ เกม Fortune Tiger นะเป็นเกมของค่าย PG นะเกมใหม่นะซึ่ง บอกเลยว่าทีเด็ดเจ็ดย่านน้ำอยู่แล้วนะเกมนี้ผมคือผมแบบชอบมากๆนะคือเคยเล่นมาแล้วนะ แล้วก็ติดใจมากๆเลยมันซ้ำอีกดีกว่านะครับผม
Okay.
ก่อนนี้ควักทุนมาหมดอยู่ 2,000 นิดๆนะมีเศษอยู่275เมื่อกี้ก็ฝากไปอีก 2,000 เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะส่วนใครอยากหวดตามอยากรู้ว่าผมฝากเว็บไหนก็ลิงก์ LINE แอดอยู่ด้านล่างเลยนะครับผมเดี๋ยวผมก็ขึ้น pop-up มาให้นะครับ
@391UXFWR นะครับ
ก็ เดี๋ยวมา ลุยกันเลยแล้วกันเนาะถ้าใครอยากตามก็ตาม warp ไปเลยแล้วกันนะครับผม โอเคมาเดี๋ยว warm ด้วย bet 10ก่อนแล้วกันนะครับผม ลุยกับ bet 10คือแบบว่าเรียกว่าเคลียร์สล็อตก่อนคือเกมFortune Tiger มันคล้ายของเกมพวก Fortune Ox กับ Fortune Mouse นะ อย่างที่ผมเคย ยังไง ผม เคยเล่นพวกแบบ Fortune Mouse หรือว่าแบบ Fortune Ox คือ pattern น่ะคล้ายๆกันเลยพวก symbol อ่ะคือมีไม่เยอะนะครับแต่ ถามว่าข้อดีของเกมแบบนี้คืออะไรนะคือมันมี feature ที่ว่า อย่าง เดี๋ยวขอปรับ bet นิดนึงนะฮะ เป็น bet 30อย่าง พวก Fortune Mouse อย่างเงี้ยมันจะมี pattern ที่ว่า จ่ายหมุนจนกว่าจะได้เหมือนกันเต็มหน้านะครับแต่ Fortune Tiger จะแตกต่างจาก2เกมนั้นคือตรงที่ว่ามันจะมีอั่งเปานะครับคูณ10คือมันจะสุ่ม symbol นะครับ อะไรก็ได้ทุกอย่างเลยนะโอกาสเข้าได้หมดแล้วก็คูณ10เท่านะครับ แล้วก็จ่ายเต็มหน้าด้วยนะครับซึ่งถ้าสมมติว่า เพื่อนๆมาเล่นเนี่ย bet แค่10 บาทก็ได้นะ แต่ดันไปได้ symbol ใหญ่สุดอย่างเงี้ยคูณ10ร้องกระจากเลยนะครับผมบอกเลย ร้องคอหอยพ่อแตกอ่ะเอาง่าย มา ลุยกันนะครับ หายพูดเพลินทุนจะหมดแล้วเนี่ย มาหน่อยดิ เฮ้ย แต่ชอบเกมนี้ก็คือแบบ เสือแม่งโคตรน่ารักเลยแม่งตะมุตะมิจัด มา ขอแต่เน้นแบบไต่ bet step ไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าเกมเนี้มันเข้ายากแต่เดี๋ยวมันก็ต้องเข้านะครับผมบอกเลยนะครับ ไป30ทีแล้วกันนะครับผม bet 50เลยนะครับ แล้วติ๊ก1,000ไป ก็ เรื่อยๆนะ ลุ้นเอาถ้าเล่น bet คือเราต้องคำนวณ bet ดีๆนะถ้า bet สูงไปมันก็อาจจะเสี่ยงเลยนะอย่างเงี้ยเขาต้องเสี่ยงนะ แต่คือเกมนี้มันแตกดีอยู่แล้วแหละนะครับเกมใหม่นะครับอีกอย่างนึงคือ ถ้าเราเพื่อนๆเล่นเว็บตรงเนี่ยไม่ผ่านเลเจนอะ โอกาสแตกมันค่อนข้างจะเยอะสูงกว่าแล้วนะครับ มันมีโอกาสอะง่ายๆนะครับมีความหวังอะ ไม่ใช่แบบเล่นยังไงก็แบบไม่มียังไงก็ไปแตกยังไงมันไม่ใช่นะฮะ ถ้าใครอยาก เล่น วาร์ปดีๆอะไรอย่างเงี้ยก็ วัยรุ่นใต้คอมเมนต์นะ โอเคมาลุยกันหน่อยนะครับ มันต้อง กดปั่นเบอร์แล้วแม่งไม่ไหวแล้วปวดหัวเลยว่ะ ปวดหัวเลยเนี่ย มันไม่เข้าจริงๆหรอเฮ้ยเพื่อน มาหน่อยดี นี่ ทุนเหลือแค่700แล้วเฮ้ย กับ 2,000 นะเฮ้ย หัวจะปวดนะเปิดเทอร์โบแม่งเลย อุ้ยเทอร์โบแม่งไวอะเหมือนฟอลลี่ตัดหน้าเลยอะฮัลโหล เฮ้ยได้ไม่ได้นะฮะ เมื่อกี้แม่งแบบเกือบได้นะ คือแม่งลุ้น feature นะเมื่อกี้ ถ้าเข้านะดังโด่งมาแต่ fucker เลยอะมา fucking ก็เอ้าอะไรเนี่ย อ๋อได้ symbol ใหญ่นะครับโอ้โห symbol ใหญ่แม่งแถวเดียวแม่งได้ 1,000 อะ bet 50โคตรเยอะอะแล้วแม่งคูณ10มานะ บึ้มบ้ามซัมเบ้อะ แก๊งกูสโมกิ้งตุยอะ เคยฟังป่ะทุกคนเคยฟังป่ะฮะ สาวสายมันตุยอะเอ้าส้มมาว่ะ ผมกำลังจะแรปของรามสลันเลยส้มแม่งมานะเต็มหน้านี่คือ feature เหรอ เปิดเทอร์โบแล้วแม่งมองไม่ทันอ่ะ อ๋อมันก็ได้เอง เออดีได้แม่งเปิดเทอร์โบแม่งไม่ได้ลุ้น ดีไม่หัวเสียนะ สาสโดนกูตุ๋ยแกงกูโฟกิ้งตุ๋ย น้ำหมกน้ำหมักในปุ๋ยกูไม่คุยพวกเราในบุ๋ย เห็นพวกเฟี้ยวเฟี้ยวข้างถุยเส้นที่ผ่านเชิงหรือจะเมียมเย็ดกับสมุย MRE มีนขออนุญาตปรับไปเลยนะ แล้วกูจะแจ็คเสียงทำไมวะเนี่ย ไปเพื่อนลุย bet 70นะเราจะมา smoking ตุ๋ยหรือเปล่า เฮิบเฮิบ มาหน่อย เป็น70นะเฮ้ย นี่กูเล่นแบบ luxury นะ ขอ lucky ได้ไหมเย้ โคตรคม มา เฮิบเฮิบ เฮิบ มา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 เร็ว จะเข้าวะไป70อะ ถ้าไม่เข้ากูลงกสแล้วเนี่ยเฮ้ยมาแล้วอ่างเปามาแล้วโอ้โหตัวใหญ่ด้วย หาแล้วเฮ้ย ผมไม่แน่ใจนะว่าแม่ง จ่ายเท่าไหร่แต่ตัวนี้ตัวค่อนข้างตัวใหญ่อยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะ top อะ top five อะบอกเลย700 700คูณ10 7,000ดิ มาว่ะ smoking ตุยจัด โอ้มันโคตร MRE เลยอ่ะ รู้แต่งงช่วงนี้ติดเพลง MRE สลันที่มาเลยสลันกับวันที มัน super mega win นะ ไงหมูเต้นผิวเลยพุงผิว โอ้โห พอเลยแล้วกันนะครับขออนุญาตวางเมาส์นะครับขออนุญาตเอาทุนออกก่อนนะครับไม่ไหวแล้วนะพอก่อนนะครับ พอเรามันโลภนะ เดี๋ยวเข้าไปปั่นเกมอื่นกันนะขอถอนกำไรถอนอะไรมาก่อนนะครับ ก็ ประมาณนี้นะ Fortune Tiger นะหรือว่าเสืออ้วนนะครับผม ก็ อย่างนี้แหละ PG มันแบบเกมใหม่ๆมาเนี่ยส่วนใหญ่แบบว่า มันแตกง่ายนะ ก็รีบไปกอบโกยกันแล้วกันเด้อ แล้วก็ ถ้าใครแบบว่า ตามกลัวตามไม่ทันยังไงอย่างเงี้ยแบบไม่ได้เล่นบ่อยอย่างเงี้ย ก็ติดตามช่องผมได้นะผมก็จะอัปเดตข่าวสารตลอดเวลาว่าเกมอะไรมาใหม่เกมไหนแตกดีๆอะไรเงี้ย ก็กดติดตามไว้ได้นะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะส่วนใครอยากหัวตามเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับผม
@391UXFWR นะครับ
โอเคนะครับวันนี้ก็พอละแม่ง คอแห้งเลยวันนี้ตอบแต่งตื่นพันเจอกันใหม่คลิปหน้านะ คลิปนี้ผมขอตัวแพะไปก่อนเฮ้ลาไปก่อนนะครับถูกแล้วนะ อะไรวะเนี่ยกูเล่นคนเดียวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม